สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ ยายจะพามาทำอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องนะคะ ก็คือ แกงบักเขือยาวใส่หมูสับนะคะ พี่น้อง เป็นหยังคือใส่หมูสับ ใส่ไก่ก็เบื่อแล้วนะคะ ใส่หมูเนื้อป้าลาวก็กินนำบ่ได้ค่ะนะคะ ก็เลยเอาหมูสับมาลองเบิ่งค่ะนะคะ ส่วนผสมต่างๆ ก็จะมีอันนี้ค่ะ หอมแดง กระเทียม พริกสด แล้วก็ตะไคร้นิดนึงค่ะ ตะไคร้บ่หลาย ตะไคร้เบิดนะคะ บักเขือยาวค่ะ ปอกเปลือกไว้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้สิบ่ลวกนะคะพี่น้อง เพราะว่างวดก่อนนั้นผัดนะคะ ผัดบักเขือยาวนี่จะลวก เพราะว่าเฮาบ่ได้ต้มเคี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นยายก็เลยลวกก่อนนะคะ มื้อนี้คือเฮาแกงนะคะ แกงก็คือต้มเคี่ยวเลย ยายสิบ่ลวกนะคะ เดี๋ยวมันก็จะนุ่มเองค่ะนะคะ ใบแมงลัก ใบหอมนะคะ สไตล์อีสานบ้านเราเหมือนเดิมค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ คั่วบักพริกก่อนค่ะ คั่วพริกให้หอมเลยค่ะนะคะ หอมแดงกระเทียมอย่าเอาพอบุบๆ นะคะ ตะไคร้ถ้ามีหลายได้ก็ใส่สักสองต้นนะคะ แต่ของยายบ่พอค่ะ อาหารนะคะ ข้อดีของอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ หรือว่าอาหารไทย มันสามารถดัดแปลงได้ทุกชนิดค่ะพี่น้องนะคะ เฮาบ่จำเป็นต้องเป๊ะเวอร์ หรือว่าบักเขือยาวบ่จำเป็นต้องซุปอย่างเดียว หรือว่าผัดอย่างเดียวค่ะ เอามาแกงอีสานบ้านเฮาสิเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บค่ะ จากนั้นใส่น้ำลงนิดนึงค่ะ นะคะ เราผัดไปเรื่อยๆ จักคราวหนึ่งค่ะ ให้หอมกับกระเทียมเฮาสุกคักๆ ให้มีกลิ่นหอมออกมาก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ ตอนใส่หมูสับเดี๋ยวจะเอาไฟอ่อนนะคะ หรี่ไฟกลางเลยค่ะพี่น้อง เพื่อไม่ให้หมูเรากระด้างเกินไปค่ะนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเปิดไฟจักหน่อยหนึ่งค่ะนะคะ ไฟกลางๆ ส่ำนี้ละค่ะนะคะ เปลี่ยนจากหมูสับเป็นไก่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าหมูเนื้อ หรือว่าสามชั้นได้เบิดค่ะนะคะ บ่จำเป็นแต่หมูสับคือเหย้านะคะ แต่เผอิญของเหย้านี่คือมีแต่ผู้เฒ่ากินกันค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยเอาอีหยังที่เขาเจ้ากินนำได้ง่ายๆ ค่ะนะคะ จากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ แต่ว่าสำหรับคนฟันดีๆ ก็สิว่า โอ้ บ่เป็นตาแซ่บแท้ บ่ได้เคี้ยวได้หยำนะคะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดสู่ทุกคนกิน ลองเปลี่ยนเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ หามันแซ่บ หลังจากนั้นค่ะ พี่น้องใส่บักเขือยาวลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแห้งๆ เลยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ค่ะนะคะ เพื่อให้มะเขือยาวไม่ดำนะคะ ผู้ใดย้านมันดำก็เอาไปลวกก่อน คือตอนที่เยาผัดก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าอันนี้เยาว่าสิมาต้มอยู่นะคะ ก็เลยบ่ลวก นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ พอบักเขือยาวเราเริ่มสุกค่ะนะคะ พี่น้อง ความร้อนทั่วถึงค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ 1 ทัพพีนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้บักเขือยาวเราเปื่อยจักนิดนึงค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรส มากหน่อยแล้วแต่มักเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ จะมีความหอมขึ้นมา แต่ว่าอันนี้น้ำหลายไปแหน่นิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนแรกเยาตั้งใจสิเฮ็ดน้ำพอขลุกขลิกนะคะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิแห้งไปอีกละนะคะ หลังจากนั้นเคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้บักเขือยาวเปื่อยเลยค่ะ หลังจากบักเขือยาวเราสุกเละดีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ชิมรสนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาอีกแหน่จักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวอีกจักนิดนึงนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือมักไผมักมันล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าเยาใส่ผงปรุงรสแล้ว ส่วนมากชูรสเยาสิบ่ใส่นะคะ แต่งวดนี้รู้สึกมันก่อยนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะน้ำหลาย เยาก็บ่ฮู้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนมะเขือยาวนี่ผู้ใดมักสุกกว่านี้ก็สามารถเฮ็ดเคี่ยวได้อีก หรือว่าผู้ใดมักพอกรอบๆ ก็บ่ต้องเคี่ยวโดนคือเยานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยใบหอมกับใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไปนะคะ พี่น้องสิว่าแต่พาเฮ็ดเมนูอีหยังนะคะ อันนี้คือเมนูที่กินได้อีหลีนะคะ ก็คือเฮาแกงใส่ไก่นี่ล่ะค่ะนะคะ หรือว่าคือแกงใส่หมูนี่ล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาเปลี่ยนจากหมูเนื้อเป็นหมูสับซื่อๆ นะคะ ให้สะดวกในการกินสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะคะ พี่น้องนะคะ ก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องนะคะ แกงมะเขือยาวใส่หมูสับนะคะ ง่ายๆ สไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะ ที่สำคัญค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปหอมฮวนๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ ยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนค่ะ ได้ละค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ แกงบะเขือยาวใส่หมูสับนะคะ เป็นเมนูดัดแปลงค่ะพี่น้องนะคะ บ่ได้ใส่ไก่เป็นชิ้น หรือว่าใส่หมูเป็นชิ้นนะคะ ใส่เป็นหมูสับแทนค่ะพี่น้อง เพราะว่าสะดวกในการกินสำหรับคนแก่นะคะ เพราะว่าอยากเฮ็ดกับข้าวก็สิมีป้านะคะ พี่น้องที่เพิ่นอายุมากแล้วกินนำนะคะ เฮาก็สิเฮ็ดเพื่อเพิ่นนำค่ะพี่น้อง มาแกงใส่หมูสับจั่งซี้ก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ตักราดข้าวหมูสับเทิงบักเขือซี้ค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้องนะคะ เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดนะคะพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ใส่น้ำปลาร้า ผงปรุงรส ชูรสนิดนึง น้ำปลาลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมกับผักชีลาว ใบแมงลัก ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมกับใบแมงลัก หอมฮวยๆ ขึ้นมาเลยค่ะ เป็นสไตล์อีสานนะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ มาค่ะพี่น้อง จะฟ้าวไปไสคือเร่งแท้พี่น้องนะคะ เพิ่นน่ะ เพิ่นนั่งถ่ากินข้าวอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า แกงมะเขือยาวนะคะ ใส่หมูสับจ้า